อ่าสอนคำว่า บ้าน
บ้านครับ
บ้านคือ
ดุงครับ
ดุง
ครับ
แล้วโรงเรียนอ่ะ
โรงเรียนครับ
ฮะ
โรงเรียนครับ
ลงลิง ลงลิง
โรงเรียนครับ
ลงลีน
ครับ
อืม แล้วแล้วเออเออกินข้าวอะไรนะ
จาโดยครับ
จาโดย
ครับ
แล้วน้ำ
เดียครับ
เดียกินน้ำอ่ะ
จาเดียครับ
จาเดีย ขนมอ่ะ
ขนมครับ
ขนม
ไม่ใช่
ขนมกินขนมจะ จะขนม จะขนมเหรอ
ครับ
โอเค อยากอยากสอนคำไหนคุณครู
อยากสอนคำว่าหนังสือ
ไม่อยาก
หนังสือ
หนังสือค่ะ
หนังสือว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
ถ้าหนูไม่รู้หนูไม่รู้หนู
อยากสอนคำว่าอะไรเดีย
กูด
ครับ
กูดเหรอ
กูดคืออะไรคะ
โอ้คือกบครับ
กบเหรอ
ครับ
อากูดคือ
กบครับ
อ่าโอเค
ตัน